ตอนที่ 75 เมตตาธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านจะต้องทำความเข้าใจกระบวนการทั้งหมดเสียก่อน มิเช่นนั้นท่านอาจจะ ยังมีความลังเลสงสัย อันเกิดจากความไม่กระจ่างแจ้งที่ฉันได้อธิบายให้ฟังในเบื้องต้น พระพุทธเจ้าเกริ่น อะไรคือกระบวนการทั้งหมดขอรับ โมฆราชาดาบสถามต่อ กระบวนการทั้งหมดที่ท่านต้องรู้คือ ดวงจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ในมหาจักรวาลนี้ ประกอบด้วยรูปธรรมที่มีจิตวิญญาณอยู่สองกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่งคือจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ทั่วไปในมหาจักรวาล ดวงจิตกลุ่มนี้จะประจำอยู่ณจุดสำคัญสำคัญในตำแหน่งต่างๆ ที่เป็นศูนย์กลางของดาราจักรน้อยใหญ่ เพื่อทำหน้าที่ให้กลไกของดาราจักรนั้นๆ เกิดความสมดุลและสามารถดำรงอยู่ได้ ดวงจิตวิญญาณเหล่านี้มีอิสระไม่อยู่ภายใต้ข้อกำหนดใดๆ ยกเว้นข้อกำหนดกลางของมหาจักรวาล ส่วนกลุ่มที่สองคือดวงจิตที่อาสามาเกิดบนโลกนี้ ซึ่งเธอจำเป็นต้องรู้ด้วยว่า โลกธาตุแห่งนี้คือศูนย์กลางที่ทำหน้าที่ ค้ำจุนมหาจักรวาลอันประกอบด้วยดาราจักรน้อยใหญ่นับล้าน นับล้านล้านดาราจักร ให้ดำรงอยู่เป็นวัฏจักรซึ่งเปรียบเสมือนเป็นกงล้อแห่งธรรมทั้งปวง และดวงจิตวิญญาณที่อาสามาเกิดบนโลกนี้จะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะที่ไม่เหมือนกับที่ใดในมหาจักรวาล โดยก่อนจะมาเกิดเขาได้ยอมรับกฎเกณฑ์จำเพาะเหล่านี้แล้วว่า จะต้องมาทำอะไรและหากไม่สามารถทำตามกฎเกณฑ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหน้าที่ของดวงจิตที่อาสามาเกิดนั้นคือ 1. มาเพื่อรับรู้โลก มาเพื่อชื่นชมประดิษฐกรรมของพระเจ้าว่ามันงดงามวิจิตรการตาและชาญฉลาดขนาดไหน มาเพื่อจะมีประสบการณ์ต่างๆบนโลก และมาเพื่อดำรงอยู่เป็นมนุษย์อันประเสริฐบนโลกใบนี้ 2. มาเพื่อรักษาให้โลกดำรงอยู่ ซึ่งหนึ่งในหน้าที่การมารักษานั้นคือ การสร้างอานุภาพแห่งความรัก ความเมตตาเพื่อมอบให้กับโลกด้วยเงื่อนไขที่ยาก ง่ายแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละคนต่างกำหนดกันขึ้นมาเอง เพื่อทำให้เกิดอานุภาพแห่งความเมตตา ซึ่งอานุภาพนี้จะทำให้โลกเกิดความสมดุล นี่จึงเป็นสาเหตุให้เกิดเงื่อนไขและบทบาทแห่งความเกลียดชัง ที่จะต้องใช้อำนาจจิตสูงสุดในการเปลี่ยนให้กลายเป็นอานุภาพแห่งความรัก ความเมตตาให้ได้ หรือเรียกรวมส่วนนี้ว่ามาเพื่อแสดงออกอันประเสริฐ และข้อที่3คือดวงจิตนั้นอาสามาเพื่อที่จะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างให้อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้และสิ่งที่จะสร้างสรรค์นั้นจะต้องอุดมไปด้วยความประเสริฐที่มีปัจจัยมาจากความ ทั้งสองข้อข้างต้น หากเขาสิ้นอายุขัยไปแล้วแต่ยังไม่ได้ทำหน้าที่การสร้างสรรค์สิ่งประเสริฐนี้ให้สมบูรณ์ เขาจะไม่สามารถออกจากกฎเกณฑ์จำเพาะนี้ได้จิตของเขาจะยังตกค้างอยู่ที่นี่ซึ่งการตกค้างนี้มีหลายประเภท ตกค้างเพราะต้องกลับมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้อง ตกค้างเพราะไม่สามารถปลดปล่อยคลื่นความรักออกมาได้ตามที่สัญญาไว้ตกค้างเพราะ ยังยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งตกค้างเพราะยังไม่ได้สร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างตามที่ตนตั้งใจไว้ เมื่อเกิดปัญหาการตกค้างของจิตวิญญาณมากขึ้นเขาจึงถูกกักขังในมิติต่างๆที่อยู่นอกเหนือโลกายภาพที่สามารถสัมผัสรู้ดูเห็นได้เช่น หากเขามีจิตใจขุ่นมัวเมื่อเขาตายไป เขาก็จะไปพักในที่ที่มีแต่ความขุ่นมัวตามมโนคติของตนเอง หากเขามีจิตใจดียึดถือในความดีงามหรือต้องการได้รับผลจากความดีที่เขาทำเขาก็จะได้ไปพักในที่ที่มีแต่ความรื่นรมสุขใจตามที่จิตเขาปรารถนาโดยปราศจากเงื่อนไขหรือบททดสอบให้เขาต้องแสดงความรัก เพื่อรอวันเวลาที่เหมาะสมกับทั้งคู่กรณีและด้านเงื่อนไขตามสถานการณ์ที่จะมาบรรจบกันเขาจึงจะได้รับอนุญาตให้มาเกิดเป็นกายภาพใหม่อีกครั้ง และถ้าเขายังไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามที่ตั้งใจไว้อีกเขาก็จะต้องไปพักในที่ต่างๆเหล่านั้นอีกดังนั้นโลกของเธอเวลานี้จึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยดวงจิตวิญญาณตกค้างสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะมีแต่การเติมดวงจิตใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนื่องจากโลกต้องการพลังความรัก ความเมตตาจำนวนมากซึ่งดวงจิตวิญญาณเก่าๆที่ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ก็ถูกพักไว้ในมิติต่างๆที่เปรียบเสมือนกรงขังใสๆที่เขาเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังโดนขัง แต่ดวงจิตทั่วทั้งจักรวาลรู้และเห็นแต่ไม่อาจจะช่วยอะไรได้ ฉันจึงขอตอบคำถามที่เธอถามว่า จิตวิญญาณที่เป็นเปรตอสุรกายดวงจิตที่ล่องลอยเป็นสัมภเวสี หรือจิตวิญญาณที่ยึดถือความดีงามในภพภูมิต่างๆ ก็ยังไม่สามารถบรรลุสัจธรรมได้ เพราะดวงจิตเหล่านั้นยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะของโลก ส่วนดวงจิตวิญญาณอื่นๆทั่วไปที่อยู่นอกระบบ เขาอยู่ในสภาวะเฉกเช่นการบรรลุธรรมอยู่แล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องพยายามบรรลุอีก ทางเดียวที่จิตวิญญาณเหล่านี้จะสามารถเป็นอิสระจากกฎจำเพาะได้ เขาจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กายภาพใหม่ และต้องมาแสดงความรักความเมตตาให้ได้กับทุกๆเงื่อนไขที่เกิดขึ้นกับเขาบนโลกกายภาพเท่านั้น หรือเรียกย่อๆว่ามาแก้ไข และในขณะที่กำลังแก้ไขอยู่นั้น เขาก็สามารถทำหน้าที่สร้างอานุภาพแห่งความรักไปด้วย เพราะตัวเธอทุกคนคือเครื่องกำเนิดอานุภาพแห่งความเมตตาที่จะช่วยค้ำจุนโลกใบนี้ให้ดำรงอยู่ได้ นับจากนี้ขอให้เธอระลึกไว้เสมอว่า เมตตาธรรมเท่านั้นที่จะสามารถค้ำจุนโลก เมื่อเธอทั้งหลายทำหน้าที่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ด้วยการนำของวิญญาณพุทธะ ให้ปรากฏออกมาเป็นการกระทำอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านวิญญาณขันธ์ เปรียบเสมือนจิตวิญญาณทั้งสองส่วนนี้ของเธอ เป็นกวางสองตัวที่รักสันติ มาทำหน้าที่ขับเคลื่อนวัฏจักรของจักรวาลให้เกิดการหมุนวน ดังกงล้อแห่งธรรม นับจากนี้เธอจะได้ชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ไม่ใช่ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการว่างแบบเฉยๆ โดยไม่ทำสิ่งใดเลย แต่มันคือความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการปลดเปลื้องพันธนาการที่ร้อยรัดเธอมาอย่างยาวนาน ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากความรัก ความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ไร้สิ่งใดแอบแฝง ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะทำเช่นนี้ได้ จะต้องมีคุณสมบัติอีกสองประการคู่กัน นั่นคือกระบวนการรักษาความรักความเมตตาให้หนักแน่น มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง มันคือกระบวนการที่เธอต้องหมั่นสำรวจความคิดของเธอว่ายังดำรงอยู่ในความปรารถนาดีอย่างจริงใจอยู่หรือไม่ หรือเรียกสั้นๆว่าสมาธิ และสองคือปัญญา หรือความเข้าใจในเงื่อนไขต่างๆ การเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในแบบที่มันเป็น ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสินจนกระทั่งนำไปสู่การแสดงออก อันประกอบด้วยความเมตตาได้อย่างสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โดยสามารถปลดเปลื้องภารกรรมทั้งหมดที่เธอเขียนกันขึ้นมาได้ในที่สุด เมื่อเธอปลดเปลื้องมันจนหมดสิ้นแล้ว สภาวะแห่งความบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นกับเธอ โดยที่เธอไม่ต้องพยายามกดทับ ยับยั้งการสัมผัสรับรู้ใดๆเลย ดูก่อนเธอผู้เจริญทั้งหลาย บัดนี้ฉันรู้ว่าการบรรลุสัจธรรม หรือการเข้าสู่สภาวะนิพพานนั้น ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเธออีกต่อไป เพราะเธอได้รู้ขั้นตอนและวิธีการทั้งหมดแล้ว ที่เหลือเพียงแค่เธอนำไปลงมือปฏิบัติ และพิสูจน์ให้เกิดผลด้วยตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาวะที่เธอจะรู้สึกถึงการเป็นพุทธะ ซึ่งเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและปลายทางสูงสุด หรือเป็นต้นกำเนิดดวงจิตวิญญาณที่เราทุกคนจำเป็นต้องกลับไปเป็น และนี่คือวิธีลัดสั้นที่สุด วิธีที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนตามลำดับขั้นใดๆ เพียงแค่เธอรู้สึกถึงการเป็น ให้คงอยู่กับเธอตลอดไป ซึ่งตัวฉันก็คือภาพหนึ่งของพุทธะที่กำลังปรากฏให้เธอเห็น และความรู้สึกนี้ก็สามารถเกิดขึ้นกับเธอได้ เพราะเธอก็คือภาคหนึ่งของพระเจ้าด้วยเช่นกัน เธอสามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ตายก่อน และเมื่อจิตสำนึกของเธอรู้สึกถึงการเป็นพุทธะได้ตลอดเวลาแล้ว เวลาที่เธอตายหรือเวลาที่เธอเหลือ แต่จิตวิญญาณเมื่อนั้นปลายทางของเธอก็ไม่ใช่ที่ไหนนอกจากที่ที่เธอรู้สึกว่าเธอเป็น หากบุคคลใดบุคคลหนึ่งตัดสินใจที่จะเป็นช่างไม้ เมื่อเขาลงมือทำงานไม้ด้วยตัวเองทุกวันซ้ำๆ เขาย่อมชำนาญและมีความรู้ด้านช่างไม้มากขึ้นมากขึ้น ความรู้นั้นๆก็จะละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้น งานไม้ของเขาก็จะปราณีตมากขึ้น มากขึ้นฉันใดก็ฉันนั้น หากเธอตัดสินใจที่จะรู้สึกถึงการเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อเธอลงมือทำและแสดงออกถึงการเป็นพระเจ้า เธอจะชำนาญและมีความรู้ด้านการเป็นพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น ปรากฏการณ์จากการเป็นพระเจ้าก็จะละเอียดลึกซึ้งและปราณีตมากขึ้นมากขึ้น